วันศุกร์ประเสริฐที่ 18 เมษายน 2025 หัวข้อ สำเร็จแล้ว ข้อพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่ 19 ข้อ 28 ถึง 29 ก 30 ก กล่าวว่า หลังจากนั้นพระเยซูทรงทราบว่าทุกสิ่งสำเร็จแล้วเพื่อให้เป็นจริงตามพระธรรม พระองค์จึงตรัสว่า เรากระหายน้ำ มีภาชนะใส่น้ำส้มองุ่นวางอยู่ที่นั่น เมื่อพระเยซูทรงรับน้ำส้มองุ่นแล้ว พระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้ว และทรงก้มพระเศียรลงสิ้นพระชน และข้อพระคัมภีร์ลูกาบทที่ 23 ข้อ 44 ถึง 46 กล่าวว่า เวลานั้นประมาณเวลาเที่ยงก็บังเกิดมืดมัวทั่วแผ่นดิน จนถึงบ่าย 3 โมง ดวงอาทิตย์ก็มืดไป ม่านในพระวิหารก็ขาดตรงกลาง พระเยซูทรงร้องเสียงดังตรัสว่า พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ฝากวิญญาณจิตของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ตรัสอย่างนั้นแล้วก็สิ้นพระชนม์ คำพูดสั้นๆและเรียบง่าย เรากระหายน้ำ สำเร็จแล้ว พระเยซูทรงอยู่ในจุดที่กำลังจะเสียชีวิต และพระองค์ทรงหายใจรวยริน แต่พระองค์ทรงสามารถตรัสสิ่งที่สำคัญได้ พระองค์ทรงสามารถร้องขอน้ำส้มองุ่น ซึ่งจะทำให้คำพยากรณ์สุดท้ายในสดุดี 69 ข้อ 21 สำเร็จเป็นจริง พระองค์ทรงสามารถมอบวิญญาณจิตของพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระบิดาผู้ทรงรัก และทรงส่งพระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา และพระองค์ทรงสามารถประกาศข่าวดีที่ว่าสำเร็จแล้วกับพวกเราทุกคนที่ยืนอยู่ใต้พระบาทแห่งกางเขนของพระองค์ ด้วยความไว้วางใจในพระองค์ พระราชกิจของพระเยซู เรื่องการทนทุกข์ การสิ้นพระชนม์ การช่วยให้รอด และการสร้างเราขึ้นใหม่ เพื่อให้เป็นบุตรของพระเจ้า สำเร็จเสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์ มารซาตานถูกทำให้พ่ายแพ้ และทาสของมารได้รับอิสรภาพ แม้กระทั่งความตายเองก็กำลังจะถูกทำลาย เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นถัดไปคือการเป็นขึ้นมาของพระเยซู และเราจะมีส่วนร่วมในสิ่งนั้น ในความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซูทรงผูกพันเราไว้กับพระองค์อย่างเหนียวแน่น จนความตายของเรากลายเป็นความตายของพระองค์ และการเป็นขึ้นมาของพระองค์ กลายเป็นการเป็นขึ้นมาของเรา ไม่มีสิ่งใดจะสามารถแยกเราออกจากพระองค์ได้ จากนี้เป็นต้นไป พระองค์ทรงไปที่ไหน เราจะไปที่นั่น เพราะพระองค์ทรงมีชีวิตอยู่ เราก็จะมีชีวิตอยู่เช่นกัน พระองค์จะทรงเป็นชีวิตของเราตลอดไป เราอธิษฐาน พระบิดาที่รักขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงมอบพระบุตรของพระองค์ให้เป็นชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย อาเมน